อนเก้าดับบ่ เดือน10เพ็งก็บุญข้าวสากบ่ นี่เหลืออีกไม่กี่วันเลยนี่เดือนเก้าจะดับแล้วนี่ นะแรมกี่ค่ำแล้วตอนนี้นะ เดือนเก้าเดือน10แล้วก็ไปเดือน11เพ็ญ ก็ออกพรรษาแล้ว เหลืออยู่50กว่าวันนะ ก็จะออกพรรษา ประคองตั้งหลักไว้ดีๆนะ ช่วงนี้หัวเรี่ยวหัวต่ออยู่ในช่วงการใช้ วางแผนใช้ความคิด น่าจะอยู่ในช่วงของเดือนกันยายนนี่แหละ จะพาทำบุญสังฆทาน งานก็ทำไปเรื่อยๆ ช้าหน่อยหาดินมา อัดพื้น เก็บเศษโน้นเศษนี้มาใส่ก่อนดูว่าจะได้ใช้ดินเท่าไหร่ มันก็ต้องมีทางออกอยู่นั่นแหละ เขาทำ เขาพระวิหารทำเขาพนมรุ้งก็ยังทำได้น้อยยิ่งใหญ่อลังการ ไม่รู้เอาหินมาจากไหน เขายังมีอุตสาหะมีความเพียร มีความอดทน ทำให้เราได้เห็น ได้ชม ทางด้านศิลปะ และมองทะลุหินทะลุศิลปะไปก็คือความ สามัคคีความอดทนของคนในยุคนั้นนะ เขาทำ ไม่รู้เอาหินมาจากไหนเห็นไหม <laughs> เครื่องไม้เครื่องมือในยุคนั้น ก็ทันสมัยในยุคนั้นนั่นแหละ ในยุคเรานี่มันก็ยัง มีเครื่องช่วยเยอะเครื่องไม้เครื่องมือนะ ก็ให้เราวางแผนดีๆนะ เหมือนงานต่อเติมด้านหลังโรงครัวนี้ก็เช่นกันนะ ญาติโยมที่ ฟังอยู่ตอนนี้ก็ดีนะ หรือว่าญาติโยมคนไหนที่ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทางวัดป่าโนนจิกผ่านสื่อออนไลน์ ทางสื่อหลักก็ทางเพจวัดป่าโนนจิก แล้วก็ทาง Facebook นะ ที่ใครได้เป็นเพื่อนใน Facebook หรือว่า ก็ได้รู้ความเคลื่อนไหวของทางวัดป่าโนนจิก ว่าแต่ละวันทำอะไรบ้าง มีญาติโยมมากี่คน ก็จะได้เห็นหน้าค่าตากันในยุคสมัยสื่อออนไลน์ที่ เชื่อมต่อไปทุกหนแห่งนะ เรื่องสื่อออนไลน์ที่ว่ามันเร็วรวดเร็วทันใจนี่ก็ยังแพ้ โทรจิตนะ เรื่องสื่อสารทางจิตเนี่ย สมัยเมื่อครั้งพุทธกาลนะ มีเรา คฤหบดี จะไปนิมนต์พระพุทธเจ้า เหตุเกิดที่ว่า มีสตรีนางหนึ่งนะ แกไปอยู่ในสกุลของสามีนะ ทีนี้ สกุลของสามีเขาก็นับถือบูชาเหล่านิครนชีเปลือยนะ เวลาเขาจัดงานเขาก็ นำ ศาสดานำครูอาจารย์ที่เขาเคารพบูชานั่นแหละมาทำพิธีมาทำบุญกัน ทีนี้ขณะที่ เขากำลังจะเริ่มพิธีนางกำลังถือถาดอาหารอยู่นั่นนะ นางก็นึก ภาพไปถึงองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะนางมีศรัทธาใน พระพุทธศาสนา โอ้ถ้าเป็นพระพุทธเจ้ามานั่งประทับพร้อมบรรดาสาวกคงจะสวยงาม คงจะดูงามสง่างามนางก็คิดไปถือถาดอาหารไป พอดีเท้าไปสะดุดหัวกระดานทีนี้ ล้มถาดลง พอนางขณะนางส่วนเซล้มนาง เปล่งอุทานออกมาว่าพุทโธนะ เหล่านี้คนชีเปลือยนะโอ้โมโหหลายมันเดินถือถาดอยู่ต่อหน้ารอแท้ๆเวลามัน เปล่งอุทานออกมามันบอกพุทโธนะ เหมือนโดนไม้หน้าสามไปตีหัวนะโอ้โกรธมากเดินลงบันไดไปเลยนะหนีออกจาก พิธีไปเลยนะ ไม่พานำทำพิธีเลย ตระกูลของสามีนี่โกรธมากนี่งานเขาล่มนะทีนี้ทำยังไงล่ะ เป็นเพราะลูกสะใภ้ ก็รู้ว่าคำว่าพุทโธมันออกมาจากพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เจ้าเขาพาทำบุญอยู่แล้วก็ยังไปภาวนายังไปอุทานว่าพุทโธนะ นางก็เลยโมโห เรานี่คนชีเปลือยก็เลยโกรธโมโหไม่พานำทำพิธีแล้วทีนี้ เสียหายแล้วทีนี้ <coughs> สุดท้ายว่าทำยังไงล่ะเธอจะรับผิดชอบยังไง ปู่ย่าญาติพี่น้องตระกูลทางฝ่ายสามีก็จะทำยังไง นาง ก็รู้อยู่ว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ทางทิศไหนของเมืองเนี่ยนะ จะรับผิดชอบไหม นางก็เลยก้มกราบไปทางพระพุทธเจ้าส่งกระแสจิต พระพุทธเจ้ารับทราบว่านางนิมนต์มางาน <laughs> เหตุที่รู้ว่า พระพุทธเจ้าประทับอยู่ตรงโน้นเราคฤหบดีพระราชาทั้งหลายกำลังจะเข้าไปนิมนต์เหมือนกันเนี่ยนะ พอเข้าไปถึงพระพุทธเจ้าว่าเรารับนิมนต์แล้วนะเมื่อสักครู่นี้นะ <laughs> คฤหบดีที่ ร่วมเดินทางเข้าไปนี่ งงว่าเอ๊ะก็ไม่มีใครเดินสวนเราออกไปเนี่ยแล้วพระพุทธเจ้าท่านรับนิกิจนิมนต์ใคร พระพุทธเจ้าก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้กับ คฤหบดีเหล่านั้นได้รับทราบว่าท่านรับจิตนิมนต์ของใครด้วยเหตุอะไรนะ โทรจิตนี่มันสำคัญมันสื่อสารกันรู้จัก ใช่ไหมความห่วงหาอาทร ที่เราห่วงหาอาทรญาติพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งนั้นก็รู้สึก ได้รับไออุ่นจากความรู้สึก นะ แต่จิตเหล่านี้มันสำคัญ ขึ้นสื่อสารทางระบบออนไลน์เนี่ยก็ยังต้อง ไปอยู่ในที่อับคลื่นไม่มีคลื่นนี่ก็ยังอ้าวตายแล้วทีนี้ <laughs> เหมือนบ้านใครโดนตัดอินเทอร์เน็ตไป <laughs> ยิ่งกว่าไฟดับอีกนะ ไฟดับพัดลม วูบวาบวูบวาบก็ยังไอ้นี่อีกนะ <laughs> ทีนี้ ไม่มีเน็ต พระก็เหมือนกันเนี่ยทุกวันนี้เวลามีงานก็ต้องจัดกลุ่ม กลุ่มวิปัสสนากรรมฐานก็ไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่ม เทคโนโลยีก็อยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะ ประสานผนวกกันให้มันลงตัวให้มันได้นะ ประสานผนวกกันให้มันลงตัวให้ได้ทุกอย่างมันมีประโยชน์มีคุณอเนกอนันต์ทั้งนั้นแหละ และทุกอย่างที่มีคุณมีประโยชน์อเนกอนันต์ก็มีโทษ อย่างมหันต์เหมือนกันนั่นแหละ แล้วแต่เราจะเลือกใช้มันนะ ถ้าเรียกใช้ไม่ถูกที่ถูกทางมันก็ลำบากนะ วัดวาอารามเราก็เหมือนกันมันเดินทางมาทีนี้ถ้าคุ้มครองทวารของตนไม่ได้ ไม่มีหิริโอตตัปปะไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปอกุศลทั้งหลาย มันก็ไม่ทำเรื่องไปทำเรื่องดีๆไม่ดี เป็นทำให้เราเนี่ยได้ทุกข์ ใครกัมมุนาวัตตีโลโก <laughs> สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ใครทำกรรมอันใดไว้ ก็ได้รับกรรมอันนั้นแหละนะ เราก็ระมัดระวังให้มันดี อย่างเราพากันทำกรรมดีนี่แหละ ทำที่อยู่ที่อาศัยที่พักพิง เห็นไหมเมื่อก่อน ตอนเรา รับบริจาคกระเบื้องมุงหลังคา ศาลาข้างในมั้งตอนนั้นนะ มีโยมมาบริจาค แกมาบริจาคแผ่นเดียวทีนี้กลางคืนมาแกไปนอนฝันว่า ฝนตกแล้วแกไม่มีที่อยู่กระเบื้องแผ่นเดียวมัน คุมฝนไม่ได้กันฝนไม่ได้แกเข้ามาใหม่แกมาเล่าความฝันให้ฟัง มาเพิ่มอีกนะ พอไปนอนฝันแล้วบริจาคกระเบื้องแผ่นเดียวเองนะ พอฝนตกแล้วไม่มีที่หลบมันนะไม่รู้จะไปบังที่ไหน มันกันฝนไม่ได้ ฝนมันสาดเปียกหมดเหมือนเดิมนะ ก็เลยมาร่วมบริจาคเพิ่มอีกจะได้มีที่บังฝนนะ เหมือนเราทำโรงครัวนี่แหละถือคติโบราณนะ โบราณนะว่าทำโรงครัวเหมือนสร้างยุ้งข้าว เหมือนเป็นศูนย์รวมของข้าวปลาอาหารให้มันสมบูรณ์พูนผลนะ จะไม่ได้อดได้อยากนะโบราณว่านะ งั้นเราก็ จึงอยากจะให้ ญาติพี่น้องญาติธรรมทั้งหลายที่รับรู้รับทราบข่าว ได้ร่วมกันบริจาคได้ร่วมกันทำมา จะมากจะน้อย ก็ไม่เป็น จะมากจะน้อยก็ไม่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะว่าแต่เราได้ร่วมด้วยช่วยกันนะ คนละนิดละหน่อย ช่วงนี้ก็จะมีการ ทำโครงสร้างที่ด้วยเหล็กนะ ประมาณสัก 20,000 บาทนี่คงจะพอนะไปคำนวณคิดดูเมื่อคืนนี้นะ ก็เลยจะเปิดโอกาสให้กับ ญาติพี่น้องนะ ที่รับฟังในช่วง เช้าวันนี้ก็ดีที่วัดก็ดี ที่ฟังอยู่ทางบ้านก็ดีนะ ใครจะร่วมด้วยช่วยกันนะ ที่เราทำมาก็ผ่านไปได้ละที่ต่อมุงหลังคาไปนี้ก็มีคณะญาติธรรม ทางกลุ่มของ คนวารินนะ ได้มาร่วมซื้อสังกะสีสันไทย บางคนก็บริจาคเหล็กมา คือ เราจะทำช่วงไหนเราประมาณไปว่ามันจะอยู่ราคาขนาดนี้เราสืบราคาเหล็กและ เหล็กช่วงนี้ราคาขนาดนี้ เหล็กที่เราจะใช้ขนาดเท่านี้ราคาเท่านี้นะ เราก็ ตีเป็นราคาออกมา เมื่อคืนนี้ก็ไปนั่งคำนวณดู เมื่อวานนี้นั่งมองเลยล่ะ มองประเมิน ด้วยสายตาว่าเราจะใช้เหล็กสักกี่เส้นนะ คร่าวๆดูสืบราคาเหล็ก นะแบบ หนาที่สุดนะต้องใช้หนาที่สุดแต่มันช่วงห่าง ก็อยู่ประมาณหลายเส้นพอสมควรนะ คิดเป็นมูลค่าก็คงจะไม่เกิน 20,000 บาทนะ น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละเกินไปก็นิดๆหน่อยๆก็เลยถือโอกาส เปิดราคาให้เราได้ ร่วมกันนะ จะใช้เหล็ก ขนาด 4x2 นะ 4x2 เหล็กกล่องนะ 4x2 ที่ผ่านมาก็ กระเบื้อง40กล่องก็ปิด รับบริจาคแล้วนะปิดกล่องเขาเรียกว่าปิดกล่อง <laughs> เพราะมันได้ยอดครบตามกระเบื้องที่เราตั้งราคาไว้แล้วนะ ทีนี้ก็ ราคากระเบื้องมันก็ ไม่หนักเท่าราคาเหล็กนะทีนี้เหล็กมันมีราคาแพงขึ้นแล้วก็จะได้ ใช้จำนวนมากขึ้นนะ ก็บวกลบคูณหารก็อยู่ประมาณน่าจะ เกิน 20,000 ก็จะไม่มาก 20,000 ต้นๆนี่แหละ นะใครที่พอจะช่วยกันทำพอจะนี่ก็พิจารณาดูก็แล้วกันนะ เรื่องทรายนะ ที่ต่อต้นเขารับ เป็นเจ้าภาพศรัทธาส่งทรายนะ ก็ให้สั่งทรายเพิ่มมาอีกเอาสัก2เที่ยว3เที่ยวให้เขามาเทไว้นะ เวลาต้องการใช้มันจะไม่ได้รอนะ วัสดุส่วนใดส่วนหนึ่งถ้าเราได้รอแล้วมันก็ งานมันก็ชะงักไป ช่างเราก็ ไม่ได้มีเยอะมีลูกหลาน2ผัวเมีย มาช่วยกันทำก็แก๊กแก๊ก ทำพอได้กินข้าววัดไปอย่างนั้นแหละนะ ทุกวันนี้ใครก็อยู่นิ่งไม่ได้นะทุกอย่างก็มี โอ้ชีวิตคนเรานี่มันดูมันลำบากลำบนไป หนักหนาสาหัส ไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะ ชีวิตของคนเนี่ยนะ ต้องสู้กันไปแหละ อดทน นิ่งๆแล้วก็ใช้ความคิดมันต้องมีทางออกนะและทางออกที่ดีก็ต้องรอเราอยู่บางทีในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการใช้ความคิดนี่แหละ บางทีการคิดมันผิดมันก็เพี้ยนไป ก็ผิดเพี้ยนไปนะ เมื่อเราทำโรงครัวนี่แหละเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้คิดว่า จะมีคนมาเยอะ เวลามีบุญมีงานนะ มีงานบุญงานโน่นนี้ก็คนมาเยอะ เราก็มีทำครัวเราก็ทำตามสถานะของเรานะ ไม่ได้หลังใหญ่หลังโตอะไรมากเลยก็ทำตามกำลังทรัพย์กำลังของเรากำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาของเรา ทำพอได้อยู่ได้อาศัยมีที่หลบแดดหลบฝนนะ พออยู่ไปเรื่อยๆผังวัดที่เราทำไว้เมื่อก่อนมันดูมันจะไม่เหมาะสมกับสถานะปัจจุบัน ก็เลยขยายวงกว้างออกไปอีกนะ ขยายวงกว้างออกไปอีกนะ แต่เราที่ฟังอยู่มีญาติพี่น้องก็ส่งข่าวบอกบุญบอกกุศลกันไปนะ ว่าช่วงต่อไปเราจะได้ใช้ โครงเหล็กจะได้ใช้เหล็กนะงบประมาณเท่านั้นเท่านี้หรือว่าใคร มีกำลังพอที่จะทำได้ก็ อยากทำเท่าไหร่ก็ ทำไป ถ้าใครทำเท่าไหร่ แล้วก็ทำจิตใจตนเองไปด้วยภาวนาไปด้วยนะ ทางด้านวัตถุมันจบไม่เป็นหรอกเรื่องของโลกนะ ไอ้เรื่องที่มันจบเป็นมันต้องเข้าใจเรื่องของโลกรู้แจ้งโลกเข้าใจโลกให้ชัดเจนเนี่ยมันถึงจะจบเป็นนั่นแหละ พวกเรานี่ก็ทำไปแล้วก็ภาวนาไป อะไรที่มันทุกข์กันขัดข้องก็หาวิธีการของมัน คนเรามีครูมีอาจารย์นี่มันดีกว่าไม่มีครูไม่มีอาจารย์ ยังมีได้เตือนสติเราคิดนะ บางทีบางคราวนี่ เรื่อง พอมีงานวัด เงินทองมันก็มีศรัทธาที่พอจะช่วยโน่นนี่หยิบยื่นให้เรามาทำกันไปช่วยส่งเสริมกันไปภาวนาไป กระเบื้อง40กล่องนะเห็นไหม ไม่ธรรมดานะแป๊บเดียวเองไม่กี่นาทีเองเรา คนโน้นช่วยคนนี้ช่วยครบ เรียบร้อยสมบูรณ์บริบูรณ์นะ แต่ทีนี้ก็ยังจะต้องการเหล็กอีกนะ น่าจะเป็นงานสุดท้ายเลยแหละเรื่องเหล็กเนี่ยนะสำหรับ เป็นแบบแปลนที่เราทำไว้นี่นะ ถ้าได้เหล็กมานี่ก็คงจะ ไม่มีงานหนักแล้วล่ะนะ ก็คงจะมีการค่าแรงช่างอะไรนะ เบิกใช้กันไปแล้วก็จะเหลือเท่าไหร่เวลางานจบมาก็ได้ชำระกันไป คิดประเมินเนี่ยก็ไม่ได้ว่า ตารางเท่านั้นเท่านี้หรอกประเมินดูว่ามันทำยากกว่าเดิมการขนดินขนโน่นเนี่ยมันยากกว่าเดิมก็ต้องบวกขึ้นเป็นธรรมดานะ คนนายจ้างเขาก็ต้องมองดูว่างานมันลำบากกว่าเดิมนะ ทำเท่านี้ถ้ามันไม่ลำบากมันก็ไม่ได้แพงเท่านี้ แต่ทำอย่างนี้ดูมันลำบากก็บวกเพิ่มเข้าไป ตามความยากลำบากของหน้างานนั่นแหละเขาก็คิดเอางานนั่นแหละเป็นหลักไว้นะ มอง ยิ่งเป็นครูเป็นอาจารย์ก็ไม่เอาเปรียบหรอกนะ มอง ให้เฉยๆก็ยังให้ได้ ถ้าสบโอกาสที่พอจะช่วยเหลือกันได้ก็ให้ได้ ถ้าเชื่อถ้อยฟังคำครูอาจารย์ไป ก็ยังเหลือเหล็กอีกอยู่ขนาด 4x2 เหล็กกล่องนะ เส้นหนึ่งก็พันนิดๆนะ แบบหนาที่สืบราคามานะ ญาติโยมคนใดนะที่พอมีแล้วส่งข่าวพอมีญาติธรรมพี่น้องที่เขาไม่ได้ฟังธรรมไม่ได้ดูไลน์ดูเฟซ เป็นคน ยังยึดของเก่าอยู่ยังไม่ทันสมัยก็เอาส่งข่าวกันไป ที่มันขาดไม่ได้ก็คงจะมีกันทุกคนนะมั้งทาง โทรศัพท์นะ เปิดไปราคาอยู่ที่ประมาณ 20,000 ต้นๆนะหรือใครจะบวกค่าช่างเข้ามาก็อนุโมทนาสาธุนะ ไม่ใช่เรียอะไรนะ ไม่ใช่เรียอะไรบอกโครงงานบอกการก่อสร้างงานต่อเติม ศรัทธาที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้รับข่าวรับทราบ มีกำลังทรัพย์พอที่จะทำได้ มีกำลังศรัทธาพอที่จะต่อเติมหลังคาโรงครัว ให้มันอุดมสมบูรณ์ ให้ญาติโยมผู้พร้อมไปด้วยเอกลาภ ใครอยากรวยให้ทาน ให้บริจาคทานนามัยบุญสำเร็จด้วยการทาน รวยอะไรล่ะรวยจิตรวยใจใจไม่ขัดข้องใจไม่ตะหนีขี้เหนียวใจไม่เห็นแก่ตัวแก่ตนใจมันก็เลยรวยสบาย ทำให้คนทั้งหลายได้มีที่นั่งพักนั่งพิง ได้มีที่ทำอาหารประกอบอาหารถวายพระเวลามีงานมีบุญขึ้นมาในสถานที่วัดป่าโนนจิกของเรา โบราณท่านจึงว่า ทำที่อยู่ที่กินเนี่ยมันสำคัญนะเห็นไหมสำคัญนะเรื่องที่อยู่ที่กินเนี่ยที่เก็บ วัสดุอาหารการกินเนี่ยโรงครัวโรง ที่อยู่ที่อาศัยนี่ มันสำคัญ แล้วก็บอกข่าวกันไป นะ ตามที่เราพอจะทำได้นะ นิดๆหน่อยๆก็โอ้มันไม่ธรรมดานะ ไม่กี่คนนะ10 คนเนี่ยเงินหมื่นมันก็มาแล้วนะ <laughs> คนละนิดละหน่อย ไม่ธรรมดาไหมกระเบื้อง40 กล่องแป๊บเดียวนะ คนโน้นคนนี้อยู่ใกล้อยู่ไกลนะที่ผ่านมาก็มุงยื่นออกไปนี่3 เมตร เห็นไหม ก็เรียบร้อยมีญาติโยมขึ้นมาเห็นมาเจอก็เอาช่วยกันคนละนิดละหน่อยได้สังกะสีมา มุงไปเรียบร้อยปูกระเบื้อง เอากระเบื้องเศษๆตรงโน้นตรงนี้มาติดมาแปะมาปู เรียบร้อย ยกโต๊ะยกอะไรไปนั่งได้สบายนะ เมื่อวานนี้ก็พากันหาม แผ่นสำเร็จ แล้วเจ็บตรงโน้นเก็บตรงนี้นะอะไรที่พอมองเห็น ของที่มันยังแข็งแรงพอที่จะใช้งานได้เราก็เก็บมา เอามาทำเอามาใช้เอามาประยุกต์ขึ้นมาเอามาดีไซเคิลขึ้นมา เราก็พยายามที่จะประหยัดที่สุดในยุคที่ต้องประหยัดได้ และจะเข้ากลับเหมือนกับรักแร้นะ <laughs> ถ้าผมมัวไปเพ่นพ่านอยู่ข้างนอกไม่ได้นะ ทุกวันนี้ต้อง แทบจะว่า กินวันละมื้อนี่ก็ยังลำบากอยู่แล้วญาติโยมที่กินวันละ3 มื้อนี่จะลำบากขนาดไหนก็คิดดูแล้วกันนะ อ้าวพูดให้ฟังดอก <laughs> กระเบื้อง40 กล่องก็ยังหาได้เนาะ เหล็ก กล่องขนาด4 คูณ 2 นิ้วนี่มันจะหาไม่ได้วะนะ <laughs>